อีกหนึ่งเรื่องที่นำมาคุยข่าวเที่ยงกันต่ออีกหนึ่งข่าว
อื้อฮื
คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะเรื่องนี้ค่ะ
อ ค่ะ
ทางด้านของกรมการท่องเที่ยวนะคะ จับทัวร์เถื่อนออนไลน์ที่เขาโพสต์ชวนเที่ยววัดในจังหวัดเพชรบุรีไม่มีใบอนุญาตนะ
อื ม
ก็ดำเนินคดีทันทีนะคะ
ค่ะ อืม
เรื่องนี้ค่ะทางด้านของกรมการท่องเที่ยวโดยกองทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ส่งเจ้าหน้าที่กลุ่มตรวจและกำกับธุรกิจนำเที่ยวมัคคุเทศก์และผู้นำเที่ยวร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยว กองกำกับการสืบสวน กองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะ ลงพื้นที่ตรวจสอบการนำเที่ยวต้องสงสัยขณะนำเที่ยว
ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มรับนักท่องเที่ยวที่สถานีบริการน้ำมันนะคะที่สนามเป้า
อืม
แล้วก็ติดตามการนำเที่ยวที่วัดในจังหวัดเพชรบุรี
อืม
ต่อเนื่องสามวัดตามตามเบาะแสที่รับแจ้งจากประชาชนนะคะ ก็ปรากฏว่าไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว
ค่ะ
ก็เข้าข่ายทำทัวร์เถื่อนชัดเจน แล้วจากข้อเท็จจริงก็พบนะคะว่ามีพฤติกรรมขายโปรแกรมนำเที่ยวผ่านระบบออนไลน์ ลักษณะก็คือจะโพสต์นะ
อืม
โพสต์เชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมทริปท่องเที่ยว
ค่ะ อื
ซึ่งกรมการท่องเที่ยวค่ะ
ม
ก็ได้รวบรวมข้อมูลและสืบพฤติกรรมมาระยะหนึ่ง
ค่ะ
จนวันนี้เนี่ยเขาก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่นะ ไปร่วมกับทีมงาน ลงพื้นที่จนครบรายการ แล้วก็นำส่งนักท่องเที่ยวนะคะ ที่สถานีบริการน้ำมันที่เดิมจุดเดิมก็คือที่สนามเป้า เจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตนค่ะ เพื่อขอตรวจใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยว และใบอนุญาตเป็นมัคคุเทศก์ก็ปรากฏว่าไม่มีใบอนุญาตประกอบธุรกิจนำเที่ยวนะ จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาตามพระราชบัญญัติธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์ประกอบธุรกิจนำเที่ยวโดยไม่ได้รับอนุญาตตามมาตรา สิบห้า มีโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี หรือปรับไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ เจ้าหน้าที่จึงดำเนินการจับกุมนะ
ค่ะ
แล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ทางกรมการท่องเที่ยวก็เลยมาย้ำ
อืม
ย้ำนะ ให้ผู้ประกอบธุรกิจนำเที่ยวทุกราย
ค่ะ
ยึดมั่นในการดำเนินธุรกิจอย่างถูกต้อง และขอความร่วมมือประชาชนด้วย หากพบเห็นพฤติกรรมที่เข้าข่ายทัวร์ดังกล่าวนะ
อืม
เช่น การโพสต์เชิญชวนร่วมทริปท่องเที่ยวผ่านสื่อสังคมออนไลน์ในรูปแบบต่างๆ
ค่ะ
มีลักษณะแสวงหากำไร
อืม
สามารถแจ้งเบาะแสได้นะคะ ที่กรมการท่องเที่ยว สายด่วน ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง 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 นะคะ หรือว่าทางอีเมลก็ได้นะ ที จี ที เซ็นเตอร์ แอท ทัวริซึม ดอท จี โอ ดอท ที เอช ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อ่ะ มาคุยข่าวเที่ยงวันนี้ก็เข้มๆเหมือนกันนะ หลายข่าวอยู่นะคะ
เป็นเรื่องน่าสนใจนะโดยเฉพาะแบบแหมคุณเราก็อยากจะเที่ยว
ถูกต้อง
แล้วจังหวัดที่แบบว่าอยู่ไม่ไกลเอาวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เนาะ อืม
อะไรอย่างเงี้ย เราอยากจะ เออ รีแลกซ์ อยากเที่ยวอะ
ใช่พอเห็นเออ
เราก็หาแบบอืม
เขาโพสต์มาว่าชวนเที่ยวแบบนี้แบบนี้มีโปรแกรมมา
เออ น่าสนใจอะ
โอ้ไปดีกว่า
อา พอไปปุ๊บ อ้าว หลอกเสียอย่างงั้น
อืม นะคะ
นะคะ ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะ